สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องป้าทองคนอ่านไพ่ยิปซีเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าทองก็ เพิ่งมา อีก ครั้งหนึ่งเพราะป้าทองก็ หยุดไปหลายวัน โดยที่ป้าทองเนี่ยไปทำงานที่สวน งานประจำของป้าทองคือเป็นงานทำสวนนะคะทำสวนทำไร่ ก็จะเป็นงานของตนเอง ก็จะเป็นการทำสวนทำไร่อ้อยทำ สวนเกษตรนะคะช่วงนี้ก็จะมีงานเยอะหน่อยป้าทองก็เลยเบรกไว้แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มซาซาลงนิดนึงทางสวนป้าทองก็เลยมาคิดถึงเพื่อนๆก็เลยอยากจะมาอ่านไพ่ให้เพื่อนๆ คลายทุกข์นะคะวันนี้ป้าทองก็มาในหัวข้อ ที่ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะยังไงป้าทองก็ฝากกดติดตามช่องป้าทองไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าทองในการทำคลิปให้พวกคุณ ต่อๆไปในภายภาคหน้าเราจะได้เจอกันนะคะวันนี้ป้าทองก็จะขอสับไพ่ก่อนนะคะ ป้าทองเชื่อแน่ว่าชีวิตของเรานั้น ต้องเคยมีบุญสัมพันธ์กันไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ เรามาชมคลิปป้าทองนี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเคยเกื้อกูลกันมาแน่นอนค่ะและป้าทองก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะว่าไพ่คือเป็นสิ่งที่ แนะแนวทางในการก้าวเดินของเราแต่สิ่งที่เป็นเรื่อง ที่จะทำในจริงๆคือชีวิตของเรานั้นเราต้องประกอบในการที่เดินหน้าด้วยการประกอบอาชีพทำของเราแต่เรื่องไพ่คือเป็นเรื่องสิ่งที่เป็นไกด์ให้เราในการดำรงชีวิตในแต่ละประจำวันมันคือความเชื่อนะคะยังไงป้าทองก็ฝากให้พิจารณา วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาค่ะป้าทองขอ6ข้อ6ใบนะคะ ป้าทองก็จะไม่ทำคลิปยาวเท่าไหร่นะคะ จะทำคลิป สั้นๆ ได้ใจความนะคะ สำรับ ได้สำรับคือ10ดาบ โอ้คุณเจออะไรมาคะเนี่ย The Emperor พลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้เป็นพลังงานที่มียศมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่สูงหรือถ้าถามเรื่องจิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณที่เก่าแก่ เป็นจิตวิญญาณที่ ไม่ธรรมดา จิตวิญญาณที่สูง เป็นพลังงานที่มีความเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ ป้าทองจะขอใช้ ไพ่ สำหรับไพ่ออราเคิลนี้ไพ่ ใบแรกนี้เป็นพลังงานตัวตนของพวกคุณที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้นะคะไม่ว่าจะท่านหญิงท่านชายจะมาชมคลิปป้าทองในวันนี้ พวกคุณก็เป็นพลังงานที่มีความเป็นผู้นำโดดเด่นในเรื่องจิตวิญญาณที่มีความเข้มแข็ง สามารถดูแล ลูกน้ององค์กรหรือดูแลครอบครัวหรือเป็นผู้นำในใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ ครอบครัวหรือไปในการดูแล ในการทำงานหรือในการกิจการงานของพวกคุณนะคะพวกคุณจะอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำที่ และจะมีจิตวิญญาณที่สูงส่ง The Emperor เป็นพลังงานที่ เข้มแข็ง และมียศมีตำแหน่งหรือถ้าเป็น อย่าง ในครอบครัวก็จะเป็นในครอบครัวที่มีความเข้มแข็งเป็นผู้นำที่นำพาครอบครัว ให้อยู่ในจุดที่มีความสุขได้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะคะพวกคุณเข้มแข็งมากดูท่านั่งพวกคุณก็รู้นะคะ ไม่ธรรมดาค่ะพวกคุณ มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งนะคะ The Emperor เป็นสิ่งที่ดีงามในแต่ละองค์กร The Emperor The Hermit พลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้พวกคุณเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพลังงานที่อยู่กับตัวเองเป็นพลังงานที่ มีความสุขอยู่กับตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้กับตนเองได้ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ตะเกียง มือหนึ่งถือไม้เท้าอีกมือหนึ่งถือตะเกียงมุ่งไปข้างหน้าแสดงว่าพวกคุณยืนอยู่ในจุดที่ ไม่ คิดอะไรมากมายแต่พวกคุณอยู่กับตัวเองและเป็นแสงสว่างให้กับตนเองได้ต่อให้คุณจะ ไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคนเราเนี่ยมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมีจิตวิญญาณที่ อยู่กับตัวเอง The Hermit เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตนเองหรือคุณจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับตนเองให้กับผู้คน เป็นพลังงานครูบาอาจารย์เป็นพลังงานที่มีองค์ความรู้นะคะวันนี้ที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้ อะไรเอ่ยห้าไม้ ห้าไม้เป็นพลังงานที่ความขัดแย้งกัน เป็นพลังงานความขัดแย้ง พวกคุณขัดแย้งอะไรกันอยู่คะ ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตของคนเราอ่ะ มันก็มีความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับครอบครัวหรือแม้แต่ขัดแย้งในตัวเองก็มีนะคะ ดีแล้วค่ะ ถึงคุณจะขัดแย้งในกับตนเอง แต่คุณก็อยู่เป็นพลังงานที่ ถึงจะขัดแย้งกับตนเองหรือกับขัดแย้งกับใครก็ตาม คุณจะไม่ไปโฟกัสที่ใคร คุณจะอยู่กับตัวเอง นั่นคือ The Hermit อยู่กับความรู้สึกตัวเอง จะเดินทางไปไหน ต่อให้คุณเจอพลังงานที่แย่ๆ พลังงานลบเท่าไหร่ คุณก็จะอยู่กับตัวเองได้ คุณก็ก้าวผ่านมาได้ เพราะคุณเป็นพลังงานของ The Hermit พลังงานครูบาอาจารย์ พลังงานที่มีองค์ความรู้ พลังงานที่อยู่กับตนเอง จิตวิญญาณที่เข้มแข็ง เพราะคุณเรื่องความขัดแย้งก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรานะคะ ไม่ว่าเราจะขัดแย้งกับใครก็ตาม หรือแม้แต่เราไม่ไปขัดแย้งกับใคร ก็ขัดแย้งกับตนเองนะคะ คืออะไรคะ บางครั้งมนุษย์เราความคิด คิดเยอะ คิดมาก คิดฟุ้งซ่าน แต่สุดท้ายพวกคุณก็กลับมาอยู่กับตนเองได้ นั่นคือ The Hermit นะคะ The Hermit เป็นพลังงานที่มีความจิตเข้มแข็ง และเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลพวกคุณอยู่ ต่อให้เจอพลังงานลบๆ หรือมีความขัดแย้ง พวกคุณก็กลับเข้ามาอยู่กับตนเองได้ค่ะ พวกคุณเป็นปกตินะคะ เรื่องขัดแย้งนี่เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แน่นอน แต่พวกเราก็ต้องมีสติ อยู่กับตนเองนะคะ The Hermit พวกคุณแค่นี้ไม่เป็นไรค่ะ จิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะ พลังงานไพ่7เหรียญ เป็นพลังงานไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่ออราเคิลฉบับ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นของไพ่ tarot ก็คือ จะเป็นไพ่7เหรียญ เป็นไพ่ที่คุณหว่านพืช คุณปลูกอะไรต่ออะไร คุณลงทุนลงแรงไว้ คุณก็จะมาชื่นชมในการทำสวนทำสิ่งที่ดีงามของพวกคุณ ก็อย่างที่ป้าทองตั้งหัวข้อไว้นะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ การที่เราตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ชีวิตคนเราไม่ใช่ว่าทำอะไรปุ๊บจะประสบความสำเร็จเลยนะคะ มันก็ต้องมีข้อขัดแย้ง มีความคิด มีความโน่นนี่นั่น บางทีอาจจะไม่มีอะไรนะคะ แต่เราคิดเอาเอง นี่แหละปัญหามากที่สุดของมนุษย์เราคือความคิด อะไรก็ตามนะคะ ถ้าคิดดีมันก็จะดีไปนะคะ แต่ถ้าคิดไม่ดีน่ะ ก็จะเป็นพลังงานลบๆให้กับตนเอง แต่ถ้าเราอยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณ เราต้องกลับเข้ามาอยู่ภายในนะคะ อยู่กับตนเอง ต่อให้เราเจอสิ่งไม่ดีต่างๆภายนอก แต่เราก็ต้องให้รู้ว่านั่นคือสิ่งภายนอก เราต้องกลับเข้ามาภายใน สายจิตวิญญาณเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ป้าทองคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะไพ่7เหรียญ นี่ไงคะ คุณปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ คุณปลูกต้นไม้ไว้แล้ว คุณก็ได้รับผลที่สวยงาม สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในใจ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่พลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้ พวกคุณอาจจะทำ อาจจะมีการค้าขาย หรืออาจจะมีการ ทำอะไรก็แล้วแต่ใดๆก็ตามนะคะที่พวกคุณตั้งใจไว้ในการดำรงชีวิตของคุณและพวกคุณอาจจะ คิดไว้ว่าเราลงทุนอันนี้เราจะประสบความสำเร็จไหมแล้วลูกเราจะประสบความสำเร็จไหมใดๆก็ตามนะคะมนุษย์เรามีหลายสิ่งหลายอย่างมากอยู่ในชีวิตของคนเราในการดำรงชีวิต แต่ป้าทองเชื่อว่าคนที่เข้ามาพลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นั้นจะประสบความสำเร็จไว้ประสบความสำเร็จไหมคะประสบความสำเร็จค่ะดูก็รู้นะคะ ต้นไม้เป็นฐานที่ต้นใหญ่มากแล้วก็ออกผลิดอกออกผลมาต้นไม้ก็ดูสวยงามและผู้ชายคนนี้ก็เปรียบเป็นคุณนะคะพลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้พวกคุณอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะอนาคตพวกคุณสมบูรณ์ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ The Oracle The Oracle พวกคุณอาจจะ คิดมาก กังวล อยู่กับตนเอง การอยู่กับตนเองบางครั้งก็เครียดใช่ไหมคะก็เกิดภาวะในใจ บางครั้งอาจจะมี จิตที่ฟุ้งซ่านคิดเรื่องไม่ดีเข้ามาก็จะเกิดภาวะแทรกเข้ามาด้วยจิตที่ อาจจะดุดันไปบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะคะพวกคุณอาจจะคิดมาก ในการที่พวกคุณอาจจะมีความขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันปุ๊บก็มาเกิด อยู่กับตนเองก็มาโกรธมาคิด ไม่รู้จะทำไปในทิศทางใดแต่ The Hermit นะคะอยู่ข้างบนนี่ตรงกันนะคะ The Hermit ต่อให้คุณขัดแย้ง การขัดแย้งบางครั้งไม่ใช่ขัดแย้งกับใครอาจจะขัดแย้งอยู่กับภายในครอบครัวเราหรือเพื่อนหรือใครก็ตามที่มีการลงทุนร่วมหุ้นกัน ก็อาจจะเป็นไปได้แล้ว พอเราออกมาจากเพื่อนแล้วเราก็จะมากดดันอยู่กับตนเองแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณกลับเข้ามาอยู่กับภายในของคุณนะคะ The Hermit คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะต่อให้คุณลงทุนอันใดไว้ประกอบชีวิตการทำงานคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล นะคะยังไงป้าทองก็อยากจะฝากไว้ว่าการที่คนเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนั้นเราต้องเป็นผู้มีทานศีลภาวนานะคะ ทานศีลภาวนาหรือเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขานะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะอยู่กับคนที่มีศีลมีทานศีลภาวนามีความรู้ในด้านความเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะเข้าใกล้เราได้นะคะหากเรามีจิตที่มีความโกรธโมโหโทสะ ใดๆก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเพราะท่าน ก็เหมือนคนนะคะคิดดูสิคะถ้าบุคคลใดที่เขามีความโกรธโมโห เราจะกล้าเข้าใกล้ไหมคะต่อให้เรารักเขาแค่ไหน หรือเคารพเขาแค่ไหนเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเราก็ต้องถอยออกมาใช่ไหมคะในระหว่างนั้นเช่นกันค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เหมือนกันต่อให้ท่านอยากจะช่วยเหลือคุณแค่ไหน คุณเข้าใจใช่ไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นผู้ที่มีจิตที่สูง หากจิตของเราอยู่ในจิตที่สภาวะตกต่ำนั่นคือเป็นจิตดิ่งลงข้างล่าง จิตพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือท่านเป็นพลังงานที่สูงส่ง เป็นพลังงานที่ เลเวลของท่านจะสูงมาก ถ้าเราอยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรา เราต้องทำจิตของเราให้สะอาด ด้วยการรักษาศีล แล้วก็ ทานศีลภาวนาให้ครบ ถึงแม้เราจะเล็กๆน้อยๆสะสมไปนะคะ แล้วเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเรา ใดๆก็ตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมป้าทองเชื่อว่าพลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้จะสำเร็จนะคะ เพราะสิ่งดีงามออกมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ แต่แค่คุณควบคุมความรู้สึก ควบคุมจิตของคุณให้ได้ อย่าฟุ้งซ่านนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดมาก เพราะชีวิตมนุษย์คนเราอะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ๆ แม้แต่ในครอบครัวเองนะคะ ครอบครัวเราอะถ้าหากว่าเราฟุ้งซ่านไปกับคำพูดของคนข้างๆ หรือฟุ้งซ่านไปกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราที่เขาพูดไม่ค่อยถูกใจเรา อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขานะคะ เรื่องของเราคือเราต้อง รู้จักว่าเราเป็นยังไงก่อน นั่นคือมีสติให้รู้เท่าทันความคิดของตนเอง ไม่ต้องไปรู้เขาหรอกค่ะ รู้แค่เราว่าตอนนี้เราคิดยังไง ถ้าเรารู้แค่เรา เราจะไม่ไปฟุ้งซ่านถึงเขานะคะ นี่ค่ะ ขัดแย้ง อาจจะเป็นขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรืออาจจะการ เพื่อนๆ หรือใดๆก็ตาม อาจจะเป็นความคิดของตนเองใดๆก็ตามนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้ พวกคุณอาจจะกำลังคิดกำลังฟุ้งซ่าน ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปจะประสบความสำเร็จไหม หรือมีผู้ที่เขา เข้ามาขัดแย้งในความรู้สึกของเรา เราอาจจะโกรธ โมโหอยู่คนเดียวนะคะ ยังไงก็ตามนะคะป้าทองอยากฝากไว้ ขอให้พวกคุณกลับเข้ามาอยู่กับตนเองนะคะ ไม่ต้องโกรธ แล้วก็เข้าใจตนเองนะคะว่าชีวิตของคนเรานั้นทำดีได้ดี นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยดูแลเรา หากเรามีจิตที่สูงเหมือนท่าน ฝึกจิต การฝึกจิตคือการรู้เท่าทันความคิด ไม่ต้องฟุ้งซ่าน ถ้าหากว่าเราเหนื่อยเราท้อใดๆก็ตาม เราก็ต้องกลับเข้ามาภายในและนึกถึงคุณงามความดีของตนเอง สิ่งที่คุณทำไว้ ตั้งใจไว้ ทำอะไรๆก็ตาม คุณวางแผนไว้อะไรก็ตามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเหมือนดังผู้ชายคนนี้ที่เขามายืนดูผลงานของเขานะคะ Eight of Pentacles นี่ไงคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน พลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้ สุดยอดมาก เป็นไงล่ะคะ พวกคุณก้าวผ่านมาได้นะคะ ความขัดแย้งอาจจะเป็นในจิตใจของคุณก็ได้ พลังงานลบๆภายนอก คุณลืมตัวบ้าง คุณก็คิด คิดแล้วโกรธ โกรธแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณ นะคะ พวกคุณสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ หว่านอะไรไว้ คุณก็ต้องได้อย่างที่คุณตั้งใจ The Pent F หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacle Eight of Pentacle ของ ไพ่ The Oracle เนี่ยเขาก็จะเป็นผลแอปเปิลนะคะป้าทองก็เลยสับสนไปนิดนึง แต่ที่แน่ๆ ก็เปรียบเหมือนไพ่หนึ่งเหรียญของไพ่ tarot นะคะหนึ่งเหรียญนี่เป็นการได้รับโชค อาจจะมีการโชคแบบฟลุกๆ หรือการทำงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จคุณได้ชัยชนะ แล้วสิ่งดีงามก็เกิดแก่ในครอบครัวคุณนะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่พลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้เป็นพลังงานที่มีจิตสูงส่ง แต่นี่อาจจะเป็นจังหวะที่พวกคุณกำลังมีมันเป็นธรรมดานะคะ มนุษย์อ่ะเราจะมีบางครั้ง ในหนึ่งจิตวิญญาณเนี่ยจะมีหลายแทรกเข้ามาหลายพลังงานมาก บางครั้งก็เจอพลังงานลบๆมาก็เราอาจจะกดดันก็อาจจะเครียดขึ้นมาได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดพวกคุณก็เป็น The Emperor เป็น บุคคลที่มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดี หรือลงทุนกิจการใดๆก็ตาม พวกคุณก็เป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่นั้น เพราะ The Emperor เป็นพลังงานที่มีความเข้มแข็ง มีหน้าที่การงานที่สูง ถ้าในชีวิตครอบครัวคุณก็เป็นผู้นำที่ดีให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่ ให้ดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวดูแลลูกบุตรหลานของคุณได้นะคะ สิ่งนี้ก็คือสิ่งอาจจะเป็นไพ่เอามาเตือนก็ได้ว่า คุณแค่ควบคุมความรู้สึกของคุณ นะคะ อย่าขัดแย้งนะคุณบางครั้งความคิดก็ปล่อยไปค่ะ คิดไป ถ้าเรามีสติรู้เท่าทันความคิดเราก็หยุดคิดพลังงานลบๆ แล้วเราก็กลับเข้ามาอยู่ภายในด้วยการฝึกจิตแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยดูแลคุณอยู่ตลอดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเราได้ ก็ต่อเมื่อจิตของเราเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ แต่ยังไงป้าทองคิดว่าสิ่งที่พวกคุณลงแรงประสบความสำเร็จไหมนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ผู้ชายคนนี้เข้ามาดู สิ่งที่เขาปลูกสร้างไว้หรือหว่านพืชใดไว้ปลูกต้นไม้หรือคุณจะตั้งกิจการงานใดๆก็แล้วแต่อยู่ใน ความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์เรา มีหลายอย่างมาก พวกเราอาจจะคิดไว้ในใจ วางแผนใดๆก็ตามสิ่งที่เราทำไว้จะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะคะ แต่คุณต้องควบคุมความรู้สึกคุณนิดนึงนะคะไพ่เตือนออกมานี่คือการอยู่เวลาอยู่คนเดียว คุณก็ อย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองนะคะ ให้กลับเข้ามาสู่ภายในเป็น The Hermit นะคะ The Hermit คือผู้ที่มีจิตวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณต้องอยู่กับภายในอยู่กับตนเอง แล้วแสงสว่างของคุณก็จะเกิด เพราะมีตะเกียงนำทางนั่นคือจิตของคุณนั่นเองนะคะ ยังไงป้าทองก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้สำรับ ใต้สำรับนี้ก็คงจะเป็น10ดาบ10ดาบนี้ไม่ใช่ปักที่ร่างกายเหมือนกับไพ่ tarot แต่เป็น10ดาบที่ปักอยู่ ที่ใด ที่หนึ่งนะคะเนี่ยแต่เป็นเรื่องที่ บางครั้งเราลง10ดาบนี่ไพ่ดาบเป็นไพ่ความรู้สึกเป็นไพ่แห่งการ ทำอะไรอาจจะมีปัญหา อาจจะเจอมาเยอะ10ดาบสิ่งที่พวกเราพวก คุณนะคะที่คุณทำไว้ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่กว่าจะคุณจะมาเป็น The Emperor กว่าคุณที่จะผ่านก้าวผ่านในกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันก็ต้องมีปัญหาบ้างใช่ไหมคะไม่ใช่ว่า ปัญหาบางครั้งเราก็ต้องขอบคุณนะคะเพราะปัญหาเนี่ยมาช่วยทำให้เราเติบโตได้กว่าเราจะผ่าน1ดาบได้นั่นคือปัญหาใช่ไหมคะเราก็ต้องมีสติปัญญาใช่ไหมคะเราถึงจะก้าวผ่านมาได้พวกคุณเป็น พลังงานที่มีสติปัญญานะคะไม่งั้นพวกคุณก้าวไม่ผ่านนะคะ10ดาบนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ผ่านมา ที่พวกคุณเคยเจอมาแล้วแล้วคุณก็จะมาประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ป้าทองเชื่อแน่ว่าพลังงานที่เข้ามาชมคลิปป้าทองในวันนี้พวกคุณเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งเพราะ The Emperor พลังงานนี้บ่งบอกอยู่แล้วว่าพวกคุณมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีถ้าอยู่ในครอบครัวคุณก็เป็นผู้นำที่มีความ เข้มแข็งมีดวงจิตที่เข้มแข็งและสามารถก้าวพานำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จได้ ถึงจะเป็นการความขัดแย้งก็เป็นเรื่องธรรมดาชีวิตมนุษย์คนเราไม่มีใครหรอกค่ะที่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จเลยมันต้องมีเรื่องขัดแย้งไม่ขัดแย้งกับใครก็ตามก็เป็นขัดแย้งกับความคิดของตนเองที่แน่ๆเราพยายามให้รู้เท่าทันความคิดของเรานะคะการที่จะรู้เท่าทันความคิดของคนเรานั้นก็ต้องฝึกอีกนะคะฝึกอะไรคะคือฝึกจิตฝึกให้รู้ก่อนที่เราจะมารู้เนี่ยมันไม่ได้ใช่ง่ายๆการฝึกจิตนะคะมันก็ต้องเริ่มต้นจากศรัทธาจากใครคะ ก็คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ป้าทองจะพูดไว้หลายๆครั้งแล้วก็เส้นทางจิตวิญญาณก็คือ การกลับเข้ามาอยู่ภายในการกลับเข้ามาอยู่กับตนเองให้รู้แค่เราคิดอะไรนะคะเราไม่ต้องไปรู้คนอื่นหรอกค่ะเพราะว่าอะไรคะเกิดปัญหาอะไรก็ตามให้มามีสติตั้งมั่นอยู่กับความรู้สึกภายในตนเองมาดูลมหายใจแล้วก็ปัญญาปิ๊งแวบก็จะเกิดขึ้นมา แล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นอย่างนี้นี่เองถ้าเราอยู่กับตนเองได้มันจะดีมากเลยค่ะปัญหาน่ะยิ่งถ้าเราส่งจิตออกไปภายนอกมากเท่าไหร่ปัญหาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ กลับเข้ามาอยู่กับภายในนะคะ แล้วสิ่งดีงามก็จะเกิดแก่พวกเราเพราะภายนอกมีแต่ปัญหาแต่อยู่กับภายในไม่มีปัญหานะคะถ้าคุณรู้เท่าทันความคิดการรู้เท่าทันความคิดคืออะไร คิดไม่ดีเราก็รู้ไงคะ คิดดีเราก็รู้ ไม่มีใครรู้จากเรานะคะมีเรารู้ตัวเองใช่ไหมคะ นี่แหละสิ่งที่ป้าทองฝึกอยู่ตลอดคือต่อให้ป้าทองจะเจอปัญหาใดๆก็ตามนะคะป้าทองก็จะกลับเข้ามาอยู่ภายในแล้วไม่ส่งจิตออกไปภายนอกแล้วก็มาทำสมาธินั่งสมาธิไม่ใช่ว่าการนั่งสมาธิต้องอยู่ในรูปแบบประจำนะคะไม่ต้องมานั่งใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวก็ได้ค่ะเพราะลมหายใจอยู่กับเราทุกครั้งการทำงานนะคะอยู่ที่ใดก็ตามถ้าหากว่าเรามีสติมีปัญญา เราก็ลมหายใจก็อยู่กับเราตลอดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนคลายด้วยการปล่อยออกมา แค่นี้ค่ะ ต่อให้เราโกรธต่อให้เราโมโห เราก็หยุดเพราะอะไรคะเพราะเรามาดูลมหายใจใช่ไหมคะ ป้าทองฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้สิ่งดีงามรอคุณอยู่นะคะสิ่งที่คุณตั้งใจไว้พวกคุณไม่ต้องกลัวนะคะปัญหาอุปสรรคมันจบไปแล้วค่ะนี่คือถึงแม้พวกคุณจะเจอมาพวกคุณก็เป็นผู้ที่มี พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับพวกคุณนะคะแต่ขอแค่ว่าคุณต้อง ฝึกจิตให้ได้นะคะคุณอยู่กับเดี๋ยวคุณอยากมีความโมโห คุณอย่าไปขัดแย้งกับใครหรือคุณอย่าขัดแย้งกับตนเองกลับเข้ามาสู่ภายในมีพลังองค์ความรู้ของคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit นั่นคือกลับเข้ามาสู่ภายในนะคะแสงสว่างจะนำทางคุณเองนั่นคือจิตของคุณที่จะสว่างเหมือนตะเกียงดวงนี้ถ้าจิตของเราสว่างเดินทางไปไหนต่อให้เจอความมืดเราก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ประสบความสำเร็จค่ะขอแค่คุณผ่านพ้น ในเรื่องจิตของคุณให้ได้ควบคุมจิตของคุณรู้เท่าทันความคิดของพวกคุณและคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ ป้าทองก็ คงจะเปิดแค่6ใบแค่นี้นะคะแล้วก็ใต้สำรับ10ดาบเป็นสิ่ง ธรรมดานะคะชีวิตมนุษย์ก็อย่างที่ป้าทองเล่าให้ฟังแหละค่ะไม่มีอันใดที่จะ ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเลยมันก็ต้องเป็นมีปัญหาบ้างตกหลุมตกโน่นนี่นั่นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่พวกคุณเป็นจิตวิญญาณที่เข้มแข็งพวกคุณก้าวผ่านไปได้ขอ แค่พวกคุณมีจิตที่เข้มแข็งนะคะคุณอย่าโอนอ่อนไปกับสิ่งภายนอก กลับเข้ามาสู่ภายในดูจิตดูใจตนเองรู้เท่าทันความคิดของพวกคุณ แค่นี้เองค่ะรู้โกรธก็ให้ดับ รู้ดีก็แค่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ไว้แค่นั้นเองค่ะไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกนะคะรู้เท่าทันความคิดของตนเองเท่านั้นพอแล้วเราจะสยบปัญหาภายนอกได้ นะคะป้าทองวันนี้ป้าทองก็คงจะจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะไพ่ออกมาดีมากค่ะต่อให้มีปัญหาบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะชีวิตของคนเรา อย่างที่ป้าทองเล่าให้ฟังแล้วค่ะทุกอย่างจะดีงามได้อยู่ขึ้นอยู่ที่จิตใจของเราต่อให้เจอปัญหาถ้าเรามองปัญหาเป็นปัญญาสิ่งดีงามก็จะเกิดแก่เราแล้วก็เราก็จะมีความเข้มแข็งเจริญเติบโตไปกับปัญหาแล้วปัญหาก็จะเป็นปัญญาใช่ไหมคะสิ่งดีงามรอพวกคุณอยู่นะคะวันนี้ป้าทองก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงป้าทองก็คงจะต้องเอ่ยคำว่า ก่อนจากกันวันนี้ป้าทองก็มีความรู้สึกดีๆ อยากฝากไว้ให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ว่าก่อนนอนตื่นนอน อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาให้กับทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะ ด้วยบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสบทพาหุงมหากา และบทพระคาถามหาจักรพรรดินะคะ เพราะว่าสิ่งดีงามนั้นอยู่ยิ่งเรามีจิตที่ เขาเรียกว่าอะไรคะ มีพลังงานลบๆอยู่ภายนอก ถ้าเราส่งไปมากมาย ส่งจิตออกไปเท่าไหร่ ภายนอกเท่าไหร่คุณจะมีความทุกข์เท่านั้น แต่ถ้าคุณกลับเข้ามาสู่ภายใน คุณมาอยู่กับตนเอง แล้วอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ สิ่งดีงาม ต่อให้แม้เราจะเจอปัญหาอุปสรรค เราก็จะมีความเข้มแข็ง เพราะเราเชื่อมั่นศรัทธาในคุณงามของคุณ คุณงามความดีของตนเองนั่นเองนะคะ วันนี้ป้าทองก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ